1 บาท คนในกาดซื้อแป๋งผ้าเช็ดตี๋น กำนั้นสตางค์จะเอาไปฮอมกฐิน มันก็ฟั่งไปซื้อเอาเข็มกับด้าย มันเอากะมาฮอมกฐิน กำนั้นแผ่นดินไหวไปจ๋นไขว้ ฟ้าฮ้องฟ้าคางตึงตกเหนือออกใต้ เกิดอานิสงส์มากิ๋น
โอ้ เนี่ย แผ่นดินไหวกับเจ้าน่ะ
เออ นั่นน่ะ
โอ้
ตี๋นนางปาละไปซื้อเข็มมากับด้าย มันก็ยกมามือไหว้ก็แลงอธิษฐาน มันว่าจาตินี้อะหยังมาตุ๊กข์มาผ่าน ขอหื้อได้สมปานมันเศรษฐีป้อเจ้า กำนั้นก็สนั่นหวั่นไหว บ่จ้างเยียะใดแผ่นดินไหวต๋อนนั้น
โอ้ เจ้า
จีละเนาะ
เกิดอัศจรรย์เกิดสายฟ้าแลบ แผ่นดินแยกออกจากกั๋น ครับ แผ่นดินสนั่นจ๋นปอเสียงดัง ต๋อนฟ้าคำรามกับเปิ้นว่ากึกก้อง บ่าเดี่ยวป้อเลี้ยงจะเอาสตางค์มาปัน มอบเป๋นรางวัลหื้อพันนี้เนาะ ขอบคุณครับ ตะกี้กับต๋ามช่องมายื้อช่อง ยื้อช่อง จื้ออะหยัง แว่นต๋า ฮะ
บ่มีบ่าเจ้า จื้อป้อบ่มี ป้อบ่บอก ถ้าบอกแล้วสูยฮ้องอีป้อเจือ
ขอบคุณเจ้า ได้ใบเดียวเองเหรอ เสียดาย เสียดายป้อบ่มีจื้อ เอามายื่นหื้อมอบเป๋น
ขอบคุณนะป้อเด้อ
แม่ญิงได้นึ่งใบ จ้างซอก็ได้ ได้จับมือเต้าอั้น
เป๋นหยัง
แล้วมันจะมีเหตุก๋ารณ์เรื่องตี๋นนะบานตานกฐินต๋อนนั้น เป๋นจาใดแหมเจ้า ไอ้จันติ๊บ เป๋นจาใดต่อแล้ว
ตี๋นนางปาละนะมันได้ตานต๋อนนั้น กับปี้น้องเจ้าบ้านเดือดสนั่นหวั่นไหว ก็บ่ฮู้ว่ามันเป๋นจาใด ป้อเศรษฐีก็มากึ๊ดในใจ๋ผ่อ เป๋นว่ามันเกิดอัศจรรย์ จื้อเสียงมันก็ดังโพดพญาเจ้าป้อ เปิ้นตึงใค่หันไอ้ตั๋วนี้แต๊หนอ เป๋นพญาตี้ไหนคนได้มาตั้ง
โอ้ จื้อเสียงมันก็ดังไปเนาะ เล่าปากต่อปาก
แผ่นดินนะสนั่นฟ้าฮ้องฟ้าผ่า ภายในก็มาตานเหมือนกั๋น ป้อพญาเจ้าเมืองมันก็สมาใค่หัน จะยกลูกสาวหื้อเป๋นของหมั้น พร้อมกับจะสละทรัพย์สิน จะได้แบ่งตี้ดินราชวังหื้อนำ จีละเนาะ
ใผมากิ๋นมาตานได้อานิสงส์ใหญ่ ในใจ๋มันมีทรัพย์สิน
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวก็เลยยกแผ่น ดินที่เป็นพญาเจ้าเมืองเจ้าจาง
กลายเป็นเศรษฐี
ก็เลยกลายเป็นเศรษฐีอันเนี้ยบารมีที่ได้กินได้สร้างที่นาปะลักตากฐินตอนนั้นมันเลยว่าเป็นนา
แล้วก็เลยสืบกันมาเนี่ยคำที่เปิ้นว่าเนี่ยตุ๊กตาคิงไร้กลายเป็นเศรษฐีก็ย้อนมันตานเข็มกับฝ้ายงานกฐินเนี่ย
เจ้า
จะได้ไปตานเนี่ยเลิกเข็มกับฝ้ายนะเลิก
เจ้า เจ้าเจ้า ตานเข็มกับไฟอัฐบริขารเป็นบริวารเปิ้นว่ากฐินอันนี้แล้วเลาะตามที่เฮาได้ยินตุกขตาคีไรยังกลายเป็นเศรษฐี เฮาต้องหมั่นทำคุณงามความดีจะได้เป็นเศรษฐีเหมือนบาตัวนอน จี ฮันละนอ
ยัดยิ้วใส่หมอนอุ่นใจได้ยานอนหนุนตักบาตรทำบุญกับมันลงทุนไป เกิดอันนาซาจันฟ้าห้องฟ้าผ่าตุกขตังคิงไรจะกลายเป็นเศรษฐีอย่างวันนี้บ้านแม่ปุ้มหลวงได้จัดงานสืบเป็นประเพณี หนีเจ้าแม่นี้เพื่อได้เป็นเศรษฐีเหมือนกันทุกท่าน
เจ้า หอมหน่อยหอมนักก็สำคัญนะแม่เนอะหอมได้หมด
มาบางห้องนะก็ห้องเป็นเจ้าภาพจ้างซอบัลลังก์กำปอป้อบานนะแม่บานนะพี่น้องกับเปิ้นได้ว่าจ้างเอาลูกเอาหลานจ้างซอเจียงใหม่ นางรีนะแม่พอจันติ๊บนะแม่น้องพันนีจ้างซอสาวจีจังหวัดเจียงใหม่
เจ้าภาพจ้างซอได้โทรไปขอจองคิวจ้างซอล็อกเฮาเอาไว้
เปิ้นติดต่อเมินล่ะ
เมินขนาดละเจ้า
แล้วมันจำไม่ไหน
เชียงแล้ว
วาย
วันนี้ซอไส้นี่อะมอยแม่ว่า
ตามใจกันเนอะ
มาเอาตึงกูเจ้าเอาตึงกู้บายจากที่พานีขอมาลองหาม ปึ๊บไปฟังกู้บายยังซอกู้ไม่อินเหล่าฟังคำนำแก้วแม่นำแม่ยิงก็งามพ่อใจก็หล่อ
หล่อพ่อใจก็หล่อ
เจ้า
การจังปีหน่อย
และ เสียดายมันกันนะจังปีตั้งหลังเป่าปีเสียงก็ดังนะอย่างเปิ้นเต็กยอไอจันติบรูปแต่กะตึงหล่อเจ้ามาพออย่างกับพระเอก
แต่ว่า
สอนรามดังก็โด่งมีคมสันมันอะยังมางามมาอยากกูดตังกูดตี
ถึงลูกบาลอแต่มันกินข้าวลำมันจะไปเป็นอย่างพันนี้อีน้อง
โอ้ยหล่อแล้วนี่ไปต้องหามาได้แล้วนะอีแม่เนาะ
แต่ว่า
ยัง เนี่ยหล่อ
เปิ้นมาเฮามากับเฮาเหมือนตะวะกับลม ปี้น้องมาขอเปิ้นก็ยังบ่ถอย ใกล้เข้ามาอีกนิด
อันละวะ
ชิดชิดนะเข้ามาอีกหน่อย หน่อยเจ้าแม่น้อย อ้ายเปิดสิ้นก้อยดำผืด
ไปได้นะ เจ้าคนเท่าไหร่
เป๋นหยัง
เป๋นหยังก็ไม่เนาะ
ขอบคุณนะเจ้าภาพและปี้น้องตังหลาย ตึงตึงใจ๋ตึงหนุ่มตึงเฒ่า บ่าเดี่ยวป่าเดชจะมาปั๋นแถมเล่า กะว่าจ้างเฮายังกิ๋นข้าวเหียก่อน
ป้อเดชรอบสองเนาะ
แหมกำขอบคุณนะป้อเดช ป้อจะเอามาปั๋น ออกบ้านนะจับยามวันนี้ได้หลายห้อง
ยกมือเสียไก่ ยกไหล่เสียผี ถ้าหอมแก้มพันนี้ ข้างนี้ 200
โอ้ย ป้อไปหอมเด้อ
โอ้ย มันก็จะรักจะไม่กันเนี่ย
ป้อเดชจะไปหอมมัน ผัวมันป้อปี้เรามัน
ผ่านเขาป้อเดชเนี่ยค่ะ
ไปไปพันนี้ยกมือ
เอ้ย ไอ้หมู่นี้ก็ได้ ป้อตึงเอาไว้ยกมือกับคนน่ะ อย่างนี้ยังเอาเป๋นหมู่เครื่องเสียงก็ยกมาดู
ต๋ามจ้อย จะหอมก็หอมเด้อ ต๋ามจ้อย เมียนั่งหมู่
ป้อเดชจ๋า
จ๋า
ป้อเดชจ๋า
จ๋า จ๋า
ยกมือนี่เสียไก่นะ
ยกไหล่
ยกไหล่นี่เสียผี
หอมแก้มพันนี้
200
ป้อไว้ป้อบ่หอมนี่ก็แก้มเนี่ย
ก็จะหอมอย่าง
ไปหอมแก้มแม่ละอ่อนดีกว่า ไปเสี่ยงสักบาทอีก
เตะละ เตะละ ไปเพราะว่าเตะละ เตะละ
เนี่ยป้อเนาะ ขอบคุณนักๆ ครับ
ป้อเล่นบ่ได้นะป้อเนอะ เจ้า ป้อ อันน้องว่าเล่นบ่ได้เนาะ แล้วก็
เนี่ย มึงมาไปหูดแหวนเปิ้น
มือบอกนี่ก็โวยแล้ว
มากำมือป้อเดชแล้วมาหูดแหวนเปิ้นว่ะ
เอ๊ะ กระบวน
อะไร เอาใหม่อีก เอาใหม่ มึงหูดแหวน กูเอาแว่นตาอีก ขอบคุณป้อเดชเนอะ
เจ้า เล่นบ่ได้นะป้อเนอะ เจ้า ป้อไปถือน้องเขาเนอะ
ครับ โอ้
น้องเขาไปติดเตี๋ย น้องเขาไปมีบ้า
ไป
อ้ายอะ
ใช่ไง เอาจ้างปีตีไหม
จ้า
ขอบคุณป้าเดชเนอะ ยกมือเสียไก่ ยกไหล่เสียผี ถ้าหอมแก้มพันนี้แหม หอมฟรีบ่เดือดร้อน
แน่นอนจ้า
ก็ว่านั้นจะเป๋นปานะจะรับเป๋นของ ขอบคุณนะปี้น้องเป๋นเจ้าภาพร่วมกั๋นนะ โจ๊กสตางค์คนนั้นเล็กคนน้อย พ่องก็หอมคนร้อย พ่องหอมคนปัน กำเจ้าแม่กำได้ติดต่อประสานงานหาจ้างซอเจียงใหม่
เจ้า ขอบคุณแม่มาลีมา
รวยไปไหนเนาะ ไปเอาญี่ปุ่นเนาะ เอาคนนี้
สำหรับแม่มาลีนะเปิ้นคงเอาไปขอ เอามาจ้างซอนะมาซอจนได้ยังเอามาตึงกู้หนุ่มมาเอาตึงกู้ใหญ่ สำหรับต๋อนบ่ายนี่สาวบ้านตุ้งลุก แหมกำบางอายังอินเหล่าและน้องฟังหอมรับรองนะว่างามตั้งวันตีหนึ่ง
โรงทานน้ำดื่มคุณแม่เหรียญทองให้อย่าไปลืมของในรอบใน
แม่เหรียญทองดวงแก้วเหรอ
เจ้า ตะกี้มากระซิบบอกแบ่งพวงมาลัยไว้ อย่าเอามาก้องคอบนทางวันนี้โรงทานใหญ่ใหญ่ตั้งท่านผู้ใหญ่ละเปิ้ลมาเลี้ยงโรงทานแนวเจ้าแม่แนวตระกูลดวงแก้ววันนี้เปิ้ลมาแอว
มาแล้วเนอะแม่เหรียญมาแล้วเนอะแม่ไม่ต้องฟังครับขัดใจโล้นแม่
โอ้ยพระเจ้าเป้าค่ะ
เป้ายังห้องเตียวมาทางนั้นอ่ะ
ผู้ใหญ่บุญโรยแม่เหรียญทองสละเข้าของเงินทองจ้างมาเจิญเจ้าเจิญเจ้าขัดใจอย่าไปกล้าเยินมาตั้งหน้ามาก้องคอเจ้าก่อน
แม่เหรียญทองกับชื่อเดียวกับแม่อ้ายลูก
เห็นกัน แม่เหรียญทองมากระซิบข้างหามแม่แขวนพวงมาลัยลุกบ้านมาส่ง
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่เหรียญทองแม่มีน้ำใจเราได้พวงมาลัยพวงไหน 100
ขอบคุณเจ้า โอ้ นี่ FC ตัวแท้ตัวจริง
ขอบคุณครับ
อันตั้งในห้องไผ่
ขอให้งานร่ำรวยมีสายเวนสายสร้อยของอาฮือแม่อย่าได้เจ็บเป็นอย่าง มีรถมีตึกจะนึกสิ่งไหนให้ได้ทางนั้นมีเงินติดตัวนะวันละหมื่นละพันนึกได้สุขสำราญเหรียญทองเจ้าแม่
แต่แล้วได้พวงมาลัยห้องเป็นเพลงเป็นเพลงเฮ้ย
อาใช่ชิ
มานั่งห้องอย่างโฮมครัวอย่างป่ะ
รักน้องมาตั้งนมนานพี่ไทยนาทำงานละเมาหัวจนจนอาชีพจ้างซอนี่มันเกิดมาจนไอ้บะมีรถยนต์รถตู้รถเครื่อง
ไม่เป็นไรพี่